โลกกำลังก้าวหน้า และตอนนี้เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มเอาจริงเอาจังพึ่งพาตัวเองได้ มีความสามารถในการเชื่อมโยง นักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะบอกคุณว่าไม่มีสมองคู่ไหนที่เหมือนกัน และพ่อแม่ที่มีลูกสองคนจะช่วยยืนยันได้แน่นอน ช่วยอธิบายหน่อยทำไมพวกคุณถึงทำกับนักเรียนเหมือนกับแม่พิมพ์ขนม หรือหมวกแก๊ปที่ปรับขนาดได้ สอนสิ่งห่วยๆให้ทุกคนในแบบเดียวกัน
ระวังคำพูดหน่อย
ขออภัยครับท่าน แต่ถ้าคุณหมอจ่ายยาแบบเดียวกัน ให้กับผู้ป่วยทุกคน ผลของมันคือโศกนาฏกรรม และผู้ป่วยก็ยังป่วยอยู่ และมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโรงเรียน การศึกษาที่ล้มเหลว ครูหนึ่งคนสอนเด็ก ยี่สิบ คน โดยแต่ละคนมีจุดแข็งความต้องการพรสวรรค์และมีความฝันที่ต่างกัน แต่คุณสอนในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ มันแย่มาก ทุกๆท่าน เราไม่ควรละเลยสิ่งนี้ นี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมา ในการให้คำมั่นสัญญา และขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้าง
ผมขอค้าน
คำค้านตกไปผมอยากฟัง ช่างน่าอาย